โอเคฮะทุกคนหลังจากที่เราเนี่ยได้ทำการจัด skin ฮัตสมากิซังชุดปีใหม่ไปแล้วนะเราจะทำการจัด skin นี้ต่อเลยฮะทุกคนมาโคบรุษจีนเลย แล้วก็ไปที่สัปดาห์ costume มาตัวละครที่ว่านั่นก็คือตัวนี้นะฮะทุกคนในเมื่อมีพี่สาวแล้วเนี่ยก็ต้องมีน้องสาวต่อใช่ไหมล่ะมาเราทำการซื้อนะฮะตอนนี้คือเรามีคูปองประมาณสองร้อยเนาะตอนนี้มาใช้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดคูปองก็จะเหลือประมาณสามสิบกว่าคูปองมาขอซื้อไปเลยนะรับสิบเปอร์เซ็นต์นี่ไงฮะมีความเป็นคนไทยสูงเลยไงเพราะว่าเป็นชุดไทยไงมา เรียบร้อยทุกคนได้แล้วฮะฟุบุกิสวมใส่ชุดไทยหน้านาลีหน้านาลีหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้ฮะอ่านไม่ค่อยถูกเหมือนกันโอเคเนาะพอนี่เป็นร่างสองหรือว่าร่างหนึ่งอ่ะผมไม่รู้อ่ะผมว่าเป็นร่างหนึ่งนะถ้าเป็นร่างหนึ่งคือผมจะเข้าทีมเลยไงคิดว่านะมา
これで吹雪組の名がまた上がるわ。
นี่ไงร่างหนึ่งจริงด้วยโอเค มันก็ค่อยคุยกันได้นะฮะทุกคนมามาทำการนำมาแทนฟูนิแมนก่อนแล้วกันไว้มีสาวโหดๆมาเมื่อไหร่เนี่ยค่อยมาแทนแล้วกันฮะนี่นี่นี่เอาหน้าโปรไฟล์มาแล้วมา หน้าโปรไฟล์มาแล้วก็ต้องใส่ไง นี่ โหสวยฮะทุกคนนี่ไงไม่ต้องใส่หรอกนี่สวัสดีค่ะ <laughs> นี่ครูโอบะนี่นะหน้าออนเซิร์ฟเลยเนี่ยมาสวัสดีเขาหน่อยด้วยกันสวัสดีค่ะ <laughs> โอเคทุกคนงั้นวันนี้ก็มีประมาณนี้เฮ้ย นี่ไงเจอพี่สาวแล้วทุกคนพี่สาวที่หายสาบสูญไปโอเคฮะงั้นวันนี้ขอตัวลาไปก่อนฮะสวัสดีครับผมขอบคุณรับชมครับเนี่ยหล่อเท่ฮะ เดี๋ยวไว้เรามาดูกันดีกว่า ไอราซามากิผมจะทำการนำฟุบุกิชุดไทยเนี่ยมาหากับชุดคิดบ้านของฮาซามากิคนนี้ด้วยกันนะก็ผมนั่นแหละฮะทุกคนขอตัวลาไปก่อนฮะสวัสดีครับผมขอบคุณรับชมครับ
化け物？へえ。じゃあ今回はパス。